说谎的狐狸 สุนัขจิ้งจอกขี้โกหก 有一天早上，狐狸偷偷地打开了箱子，打开一看，不由得愣住了，里面装的是满满一箱闪闪发光的宝石。เช้าวันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกแอบเปิดกล่อง และเมื่อเขาเปิดออก เขาก็ตกตะลึงอย่างช่วยไม่ได้ มันเต็มไปด้วยอัญมณีประกายระยิบระยับ 他偷偷地把宝石藏了起来，然后慌慌张张地跑回去向老虎大王报告：“大王，不好了，不好了！มันแอบซ่อนอัญมณีแล้ววิ่งกลับมารายงานพระราชาเสือด้วยความตื่นตระหนก พระราชา แย่แล้ว แย่แล้ว 老虎一听，连忙问道：“发生什么事了？”เมื่อพระราชาเสือได้ยินก็รีบถามว่า เกิดอะไรขึ้นหรือ 狐狸回答道：“一只大黑熊，一只大黑熊，二话不说就把我的箱子里抢走了。สุนัขจิ้งจอกตอบว่า หมีดำตัวใหญ่ คว้ากระเป๋าอัญมณีของฉันไป โดยไม่พูดอะไรเลย 老虎听了，厉声地说：“来人，把它给我绑起来。”เมื่อได้ยินดังนั้น ราชาเสือก็พูดอย่างฉุนเฉียวว่า ทหาร จับจิ้งจอกมัดเอาไว้ 现在是冬天，大黑熊都还在山洞里睡觉呢，怎么可能出来抢我的宝石呢？ตอนนี้เป็นหน้าหนาว หมีดำตัวใหญ่ยังจำศีลอยู่ในถ้ำ มันจะออกมาขโมยอัญมณีของข้าได้ยังไง ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ